ยังคงพำเพอ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน เธอเป็นอย่างไร จากครั้งที่เราแยกทาง อธิษฐานไปอย่างเลือนลอย อยากพบเธออีกครั้ง เป็นคงนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพรำเพอ หลับตาทุกครั้ง ก็ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ตอนนี้ก็เป็นเกมนะครับตอนนี้เราจะเชิญใครคนนั้นก็ต้องมาร้องต่อนะครับ อ้าวแต่ละห้องเตรียมตัวนะครับเอาคนมาชนด้วย
ยังเก็บรัก อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคง หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ยังเก็บรัก อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพรำเพอ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ตอนนี้
น้ำอะไร
ขออีกเพลงนะครับ พวก
เวนแล้วมึงเวนแล้วมึง ไอ้หยอยมึงไม่น่าทายแล้ว เอาช่วงสำคัญ เอาเวนแล้วไปทางนี้ก่อน ใครเรียกยิ้มหวาน ไหวกันด้วยน้ำเปล่า เอาซ้ายมา
ฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจ ลึกซึ้ง ต่อวันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันสายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ เปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาจะง่ายได้
ไม่ใช่ตำรวจใหม่ ย้ายจากกรุงเทพ ประมาณ 18 ปีแล้วอ่ะ
จากความทรงจำที่ฝังใน ใจ อยากหยุดเวลาไว้
ต้องเอา โยกไปเขาย้อย โดนคดี แล้วแต่
อยากจะบอกเธอว่ารัก ฉัน ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงได้รักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ไหม
มาชนครับเตรียมตัว ขอพนมอยู่ไหนครับพนม แจ้งหน่อย เดี๋ยวพูด เอาจะคุณเป็นนมนะครับ
อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉีกรักเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่เธอฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
หมอไม่ค่อยเห็นแล้ววะ หมอไม่ค่อยเห็นแล้ววะเนี่ย
ไม่เจอเองนานแล้ว
เจอกันแล้วครับ เป็นที่ไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย บ้านเลยเนี่ย ไปวัดโคกอ่ะวัดโคก
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงรักเธอเสียได้ไหม รักเธอตลอดไป
เดี๋ยวเอากล้องมาถ่าย กล้องบังหน้า มึงไง กูจะถ่ายสู้กับมันเนี่ย หนึ่ง สอง สามใครไวกว่าคนนั้นชนะนะไป แล้วจะยกกล้องบังหน้าแต่กล้องบังหน้าแกกล้องบังหน้าแกก็เอาผ่านกันถ่ายแกลองกล้องตับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สวยงาม
มีแต่ขโมย
อันนี้ก็บังหน้าแกเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ฉันก็ไม่ค่อยชำนาญ
เหนื่อยแล้วฮะไหนห้องสองใช่เหรอ
ใช่ดิ สะพายเนี่ย ก็เมียกูไงควายนั่งรถมาด้วยกันยังไม่รู้เรื่อง
เอาเหรอ กูงงเลยเนี่ย
ฉันนั้นยืนลำพังหัวเราะรำพัน
คนเมากับคนไม่เมายืนด้วยกัน นะครับ
ก็
เดี๋ยวก่อนอื่น
สวัสดีก่อน
ต้องขัดจังหวะความสนุกของเพื่อนๆนะครับเราก็จำพิธีกรจำเป็น
อ๋อ
ครับโดนบังคับมา
เหรอครับใครบังคับคุณครับ
ก็เพื่อนๆนี่แหละครับ
เหรอบังคับตอนไหนครับ เขาไม่ได้บังคับคุณขึ้นมาเองทั้งนั้น
ไม่ใช่
คุณจะขึ้นตลอดนะตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
เขาถีบผมขึ้น
อ๋อถีบขึ้นมา
ครับผม
แล้วใครผลักคุณลง
เดี๋ยวเข้าทางการ
โอเค
นะ ก่อนอื่นก็ รู้สึก นะครับรู้สึกดีใจ ที่เพื่อนๆPromma02รุ่นปี
34นะครับ
ครับ19 ปีที่ผ่านมา เรา หาเวลารวมตัวอย่างนี้
ยากครับ
ยากมากนะครับแต่ก็ ด้วยความร่วมมือกัน เพื่อนๆหลายๆคน นะครับจนมีงานวันนี้เกิดขึ้น นะครับถึงว่าวันนี้จะ มากัน ก็ มากกันนะแต่ก็ยังไม่มากที่สุด
ก็มาก
ก็หวังว่าในปีต่อๆไป ที่คุยคร่าวๆไว้ว่า ประมาณ เมษา วันสงกรานต์นะครับที่เพื่อนๆเราได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ก็คงจะนัดพบกัน
ก็ จัดอีกครั้งนะครับ
ครับก็อาจจะเป็นยึดเป็นวันสงกรานต์นะครับเป็นรุ่นของพวกเราปี34นะครับ พูดต่อ
แต่ทีนี้ว่าก็อยากจะ บรรยายความรู้สึกอะไรความรู้สึกที่ว่าวันที่เราจัดกันครั้งนี้ว่าเรารู้สึกกันยังไงครับ
ครับก็เดี๋ยว
ก็ อยากจะเชิญเพื่อนมาแต่ละห้องมาพูดความรู้สึกว่าดีหรือไม่ดี
ครับ เดี๋ยวอันนี้ทางการจะเพิ่งจ้างลงเดี๋ยวถ้าร้องเพลงเมื่อไหร่
ทีหลังก็ไม่ต้องมากินเลย
นะครับก็เดี๋ยวเอางี้
ทางการ
กุ๊ก เก็บเอางี้ ก็ เป็นที่ตกลงในที่นี้ว่าเมษาปีหน้า นะครับก็ให้เพื่อนๆก็ไปบอกกัน นะครับเจอใครก็บอกนะครับหรือเข้า Facebook นะครับ Facebook ก็ทุกคนก็คงมีนะครับแต่ผมไม่มี
เอางี้กันดีกว่าครับคือ อยากจะ ทราบความรู้สึกของแต่ละห้องครับ
ครับ
ก็จะเชิญห้องหนึ่งก่อนเลยครับตัวแทนห้องหนึ่ง
มีไหม
มาพูดนิดนึงครับ
ยกห้องหนึ่งยกมือ
ห้องหนึ่ง
ไหน
ห้องหนึ่งครับ
ห้องหนึ่งมีคนเดียว
มาครับเยอะครับเจอครับตรงนี้ครับ
มีคนเดียวก็มาคนเดียว นี่หลังจาก19 ปี
พูดนิดนึงครับ
19 ปีเราไม่พบกันที่ถือว่านานมาก
ย้ายไปอยู่ห้องปีแล้ว
เดี๋ยวให้ย้ายเอาตอนนี้ ขอความรู้สึกมาเจอเพื่อนๆ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยไม่เคยเจอนานแล้วอะ
เหมือนกันทุกคน นะครับไม่เคยเจอกันนาน
ตอนที่ว่า100 ปีก็ไปอยู่มันมองกันไม่เห็นไงเพราะอย่างเงี้ยอยากให้มีอีก
ครับ
แล้วคราวหน้าจะรวมห้องหนึ่งเยอะๆ
ก็ ทุกคนต่างคนต่างทำงานแล้วก็ไม่ถึง
สี่แล้ว
อ๋อห้องสี่แล้วก็ไม่เป็นไร
ครับ เอาขอตัวแทนห้องสองครับ
ไหนห้องสองยกมือหน่อย ไหนห้องสองยกมือ
ขึ้นไปก่อนหนึ่งคนครับโอเคครับ
ไหนมาโอ้โหรู้สึกว่ามาเยอะแต่ยกไม่ขึ้นแล้ว
ยกไม่ขึ้นแล้วครับอะไรก็
เริ่มเมา นี่ตัวแทนห้องสอง ชื่ออะไรบอกด้วย
ให้รายงานตัว
เอฟกิฟสัน
อะ
ชื่อเอฟกิฟสัน
ครับเอฟสัน
ใช่ครับ ตัวแทนทั้งสองครับชื่อโดมครับ
ครับ
ธีรพงศ์คือ
รู้สึกว่าเสาต้นนี้จะบัง
วันนี้ ขอบคุณทีมงานมาก ขอบคุณพี่ตือครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พี่นมครับ
พนม
ขอบคุณพี่เจี๊ยบหลายๆคนครับที่ทำให้วันนี้มีขึ้น
เพื่อนๆทุกๆคน
เพื่อนๆทุกคนที่มา
ครับ
เราอยากให้มันเป็นจุดเริ่มสำหรับการเริ่มต้นของรุ่นเรา
ก็อย่างที่บอก19 ปีแล้วก็เพิ่งมารวมกัน
20แล้ว
นะ20เอาตีไป20นะแล้วก็เดี๋ยวใจเย็นจะมีเรื่องจะมีเรื่อง สมพรใจเย็นสมพร
เฮ้ยสมพลใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นฟังความรู้สึกก่อน
คือห้องสองเนี่ยมีแต่ส่วนมากผู้ชายเยอะ
ครับ ใช่ครับผู้หญิงมี4 คนครับ
ผู้หญิงจะน้อย เราก็เคยไปเหล่ห้องสามบ้างล่ะ
ครับ
เหล่ห้องสี่บ้างล่ะ
ครับ
เหล่ห้องนู้นห้องนี้ไม่เคยได้เลยครับ
ครับลำพังห้องตัวเองก็ไม่ได้ครับ
ห้องตัวเองก็ไม่ได้ครับ
ครับ
ทีนี้
อดครับชวด
แต่ห้องสองร่วมมือเต็มที่คือถ้าจัดกิจกรรมเราก็จะพยายามรวบรวมห้องเรามา
ครับ ครับ ก็พยายามอยากให้มาทั้ง12ห้อง
ให้ครบ
ครับ
แต่ขอบคุณมากเลยที่ปีนี้คนคิดผมไม่ทราบใครคิดนะ
ก็ครับ
แต่ว่าขอบคุณมากขอบคุณ
ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันบอก
เอาพอแล้วพอแล้วโดมมากแล้วโดมมากแล้วโดม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่อไป6/4
6/3ครับ
อ๋อ6/3
ถ้ามันไม่ได้แต่ว่าสองคนขึ้นมาแล้วก็เชิญขออีกสักหนึ่งคนครับ 6/3
ใช่ มีไหม
คุณมนตรีแล้วกันนะครับ เอา มาเนี่ย
เราไม่ให้มางานแต่งงานนะครับ
มนตรีเขาจะโบกไฟอย่างเดียวเขาไม่โบกมาเลย
บอกมานี่ ฮะ อ๋อ
คืออะไรที่
ทนายเดซ้อมก่อนขึ้นเวที
เนี่ย ก็โบกไฟข้างบน
วันที่5
เดี๋ยวนี้
จะเข้า
ห้องสามจะลีลาเยอะกว่าห้องอื่นนะครับ
ครับ ลีลาเยอะ
ไม่พอใจเอาแก้วเฟี้ยงพวกมันเลย
เอาตัวแทนห้องสามเลย
เอาใครเร็วๆโอ้ยเกียร์กัน
นับหนึ่ง นับหนึ่งนับหนึ่งดิ
รับสอง ถ้ารับสามจะขายยาแล้วนะ กินแล้วขาวจั๊วเลย
อ๋อไม่พอใจครับห้องสองไม่พอใจ
ห้องสองพอใจห้องสองจะจ่ายตังค์เองครับ เอาไงคือเพื่อนหมด
ห้องสี่ห้องสี่
เฮ้ยห้องสามกันดิเอ้ย
เกียรติพูดแทน เราให้เกียรติพูดแทน
ไม่เอาไม่เอาคนนึงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาพวกไม่เอา
แม่ ขี้เป่ง
เอาคนที่
เอาแต่หน่อยไหม
ที่น่าจะถือนะได้ไหมเอาที่น่าจะถือ
โอ้โหห้องสามไม่มีใครมาเลย อย่าให้เสียชื่อเจ้าของพื้นที่ เจ้าของพื้นที่ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ก็ห้องสาม นี่ห้องหกไม่ได้ อย่าข้ามห้อง
โอ้ยร้อน
เอางี้เลยครับผมกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยอยู่
ยังไม่ครบ12ห้อง
อ่ะ
เฮ้ยเอาสักคนดู
เอาใครมาสักคนนี้
สักคนดู
ตูนเอาหน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียว ไม่ใช่เขาอยากให้ ไอ้นี่เราขึ้นมาเป็นพิธีกร
มา ถ้าไม่มาจะร้องเพลงข้ามเวลานะครับ เราจะพูดเชื้อสิบชิด
เดี๋ยวช้าๆเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเงินต่อ อ่ะ เอาห้องสี่เลยเอาห้องสี่เอาห้องสี่ก่อนครับ
ห้องสามไม่พูดก็
ประนมโบกมือแล้ว
งั้นเดี๋ยวขอเป็นตัวแทนพูดเองแล้วกันนะครับ
เชิญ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 
พรุ่งนี้จะกินอะไรยังไม่รู้เลย วันนี้มาที่มา ก็รู้สึกดีนะครับก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆหลายคนหลายท่านที่ ไม่ลืมกัน
ให้ความร่วมมือ
ก็ ให้ความร่วมมือก็ยังนึกถึงกันอยู่
ครับ
คือต่อไปเราจะเป็นสมาคมเราจะตั้งเป็นสมาคมนะครับแบบว่า จะช่วยทุกคนแล้วมีกองกลางของเรา
พอแล้ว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 
พอ
พอแล้วพอแล้ว
เริ่มพูดเข้าตัว
แล้วครับ
เริ่มพูดเข้าตัว
ขอเชิญห้องสี่ครับ
โอ้ถ้าพูดไปเดี๋ยวเข้าตัว
ไหนวะของสี่ไหนวะ
อ้าวห้องสี่มาแล้วครับ
ตั้งชมรม
ห้องอื่นเขาง่าย
ตั้งชมรมช่วยเหลือเทิดเกียรติไม่ใช่
อ้าว
ครับก็
เดี๋ยวหักไม่
ยินดีนะครับเช่นเดียวกันครับผมตัวแทนของสี่ก็ รู้สึกยินดีมากนะครับที่วันนี้เพื่อนๆร่วมรุ่นในผมมา จบปี34นะครับได้มารวมกัน นับแล้วปีนี้เป็นปีที่20สำหรับเพื่อนร่วมรุ่นบางคนเนี่ย ไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะครับ ก็ยอมรับว่าไม่ได้เจอกันเลยยินดีจริงๆครับ
บางทีก็ลืมชื่อ
แล้วก็รู้สึกว่า ยินดีมากเลยที่ว่า คนที่ดำเนินการเนี่ย มีความรู้สึกว่า โดยเฉพาะการที่เรา ใส่เสื้อผมมาปี34แล้วบอกว่าเอาเงินรายได้เนี้ยไปใช้ เพื่อการกุศลในการช่วยน้ำท่วม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับต้อง ขอบคุณคนที่เป็นประธานในการ ทำเสื้อเนี่ยครับ
ทุกคนเป็นประธานนะทุกคนเพื่อนทุกคน
ก็ทุกคนร่วมกัน
ครับ
ซึ่งในอนาคตผมว่ามันก็จะต้องมีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับที่เราจะได้มีโอกาสมาเจอกันแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพราะเราอายุประมาณนี้แล้วต้อง นะเพิ่งจะ28 ประมาณนี้ก็ต้องทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับก็ผมในตัวแทนทั้งสี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
เดี๋ยวห้องสี่มากี่คนครับห้องสี่ไหนห้องสี่ นี่
คนละ500จ่ายยังครับ
เดี๋ยวเรื่องเงินเดี๋ยวค่อยพูด นี่พูดถึงเดี๋ยวปีหน้าจะมาเยอะกว่านี้
ครับโอเคครับห้องห้า ขอเชิญตัวแทนห้องห้าครับ
นะ
คุณพนมแล้วกัน
ไป ประธานรุ่นน่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อย
ถ้าเจ๊กูกลับบ้าน
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้นะครับผม ก็ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรก็ บอกกันมาได้ แล้วในส่วนของเสื้ออย่างนี้ยนะครับ ถ้าสนใจมาลงชื่อชำระเงินไว้ ถ้ามีเยอะก็จะทำให้นะครับ
เฮ้ยพูดความรู้สึกไม่ได้พูดถึง
ก็
โอ้ยเมื่อย มีแขนไหมวะ
ก็ ค่าเสื้อก็ตัวละ100แต่ถ้าใครจะให้มากกว่านั้นก็โอเคนะครับก็ไปบริจาคน้ำท่วม แล้วก็ ถ้าใครสนใจก็มาลงชื่อไว้ถ้ามีเยอะก็จะทำถ้ามีตัวสองตัวก็คงไม่ทำนะครับ โอเคครับงั้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะครับผม ขอบคุณเจ้าของบ้าน
ครับ
มนตรีครับผม แล้วก็ขอบคุณตะเวก ที่ ติดต่อสานงานแล้วก็สารวัตรชลสิทธิ์ ขอบคุณทุกคนครับ
ถ้าจะได้แค่6 ห้องเว้ย
ขอเชิญห้อง7ครับเฮ้ยอ๋อลืมห้อง
อ๋อ
ลืม ตามคิวขอเชิญห้อง6มาก่อนเลยครับ
พูดน้อยต่อยหนัก
กรี๊ดเลย
ขอสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ ผมอาภัพเลยครับเรียนแค่2 ปี Promma02 ม.6 จะไม่เห็นกันแล้ว โดนไล่ออกไปก่อนแล้ว เดี๋ยวนิดนึง แต่วันนี้ดีใจที่มาเจอเพื่อนๆนะครับ มิตรภาพยังคงผูกพันนะครับ ถึงก้าวย่างก้มต่ำกับตมดิน สูงส่งคงผูกพัน ขอร้องเพลง
ห้อง6เขาขอเพลงหนึ่งเพลงครับจัดให้ณบัดนี้ณบัดนาว
มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนานร้องด้วยเพื่อน ไปแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บน เส้นทางยาวไกล รวมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำ
เอาเหลี่ยมซ้ายแล้วเหลี่ยมซ้ายแล้ว
ร่วมกันท
ไม่เอา
ด้วยความมั่น
ของเราไม่ใช่ของเธอ
เราก็เคย
เราล็อกไว้แล้วเราล็อกไว้แล้วไม่ต้องยุ่ง
เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บจดจำไว้ ถึงวันเก่าๆสารวัตรกุ๊กมาร้องเลยนะ แสนนาน
ว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน
จากกันไปแสนไกล วัน ที่เจอ ต้องจากกันไกล แต่ใจยึดมั่น คืนแล้ววันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคงฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม ว่า